โรงฆ่าสัตว์เน่าหมุน
เหม็น เหม็นมากด้วย
ปั่นไฟเลยเกิดใครวะเนี่ย มีหน้าปะวะดูดิ
อ้าว
อุ๊ย
ไม่มีอ่ะจะมีกระต่ายมาด้วย
ไม่จริงนะ นิ่งไว้นิ่งไว้
กระต่ายตัวใหญ่มากด้วย
นิ่งไว้นิ่งไว้ เฮ้ยมาจากไหนครับเนี่ย
เห็นบอก
ตันไม้ไปเลย อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
โอ้โหมัน <laughs> มันร้องอะไรขนาดนั้นวะ
ยังจะโดนอีกเหรอ ช่วยด้วยช่วยด้วย เร็วช่วยด้วย
อยู่บ้านเล็กครับ
เขาอยู่บ้านเล็กเขาอยู่บ้านเล็ก บ้าเอ้ย
หายไปแล้วนี่ เอายังอยู่วะ
อย่ามายุ่ง
มาข้ามไม้ไปข้ามไม้ไปเดี๋ยวมานี่
ไปกล่องนะ
หายไปไหนแล้ววะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย ว้าโอ้โหได้ไงวะ
เฮ้ยโดนได้ไงวะ ไกลไหม
โอ้โหกูจะร้องไห้
มีการเก็บก่อนด้วย
เก็บเกราะ อย่ามายุ่งกับฉันไอ้ killer สารชั่ว แกมันฆ่าคน
โล
เพื่อนมาจุ่ม เพื่อนมาจุ่ม แกล่อไปไกลดีเพื่อนมาจุ่มอยู่
เหมือนมันมี quest เลยวะ quest แบบปาขวานให้โดนอะไรเงี้ย
อ๋อล่อไปไกลทีไม่ได้เก็บเนาะ
มันเดินกลับไปแล้วอ่ะ
เชอริวเชอริวเดี๋ยวเชอริวเชอริวเดี๋ยว
มันคือลิซ่า มันคือลิซ่า
เชอริวเดี๋ยว
มันคือลิซ่า
แหวก อย่าอุ้ม
มันไม่ใช่เชอริวมันคือลิซ่า
มันคืออะไรก็ช่างแม่งเลย
และแม่งก็ไม่ใช่เชอริวด้วย จริงจังสัส
ทำกับเอโดดี้อย่างนี้ได้ยังไง บังอาจมากไอ้ killer
เอารูดี้ รันเหรอ แม่งยอมแพ้ไปแล้ว
ช่วยด้วย เซน่าช่วยเสร็จแล้ว แทงให้ด้วยนะ
สวัสดีลิซ่า ลิซ่าไปไกลกูอีเด็กเหี้ย
ยิ้วหน่อยยิ้วหน่อยเพื่อนเซรีน่า ใจ เอ้า เอ้ยเพื่อนมีเพื่อผู้คนมาอย่างแจ๋ว
แถวอย่าง
เอาว่าเพื่อนเอาเพื่อผู้คนให้เจลว่ะทำไมไม่เอาไว้ใช้ยามจำเป็นวะตัวเองก็เจ็บด้วยนั่นน่ะ
<laughs>
ไงก็ขอบใจนะซารีน่านะ เปิดกล่อง2รอบ รอบนี้จะได้อะไร ไฟสายว่ะ ไฟสายมาสิเรื่อง
ไฟซ้าย
หรือคน โอ้แผนที่มาตำหอกอะไรล่ะ สายตาเฉียบคมว่ะ เอาว่า ปั่นไฟดีกว่าว่ะ
เบลว่าเบลกับฆาตกรคนนี้เป็นคู่แข่งกันแล้วล่ะจังหวะเนี้ยไม่งยังปาขวานไม่โดนเบลสักรอบ
มา ดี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  เดี๋ยวจะปั่นไฟนะ จุกไว้นะ
เบลเจ็บรอบหนึ่งอะแม่งฟาดขวานใส่เฉย
เจ้าปั่นอยู่บ้านใหญ่
หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
เจ้าปั่นอยู่บ้านใหญ่
ไอ้เครื่องที่เราปั่นบ้านเล็กมันเสร็จยังไงไอ้ตรงนั้นอะ
ยัง แล้วก็ไม่คิดจะกลับไปปั่นแล้วด้วย <laughs>
<laughs> อ้าวเซรีน่าปะเนี่ยเออชุดเนี้ยใช่แหละ
อีกแล้วเหรอ เขามีคำสาปนักล่าสาวนะ ถอนได้ถอนหน่อย
ได้ครับถ้าเจอนะ แต่โทเค็นมันก็ไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย
มันจะไม่มีแจ้งเตือน
เซรีน่าใจเย็นนะ
ตรงนี้ไม่มีโทเทม โทเทมก็มา มันไล่ใครตรงไหนอะ
ไม่ได้ไล่อะตอนเนี้ยแต่อาจจะมาทางเบลเพราะว่าเซรีน่ามาทำแตกเมื่อกี้
รู้แล้ว ไหนบอกมาทางเบลไง
ก็เบลไม่รู้ไง มันทำแตกเมื่อกี้เบลแค่บอกว่าอาจจะเฉย
บ้าเอ้ย ไม่ดี ไปตามคนอื่นดี เออ นี่แน่ อย่ามายุ่ง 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 แกงเข้าตู้แล้วก็หนีเลยจ้า เนียนปะวะ
โคตรโฉดเลยจ้า
เนียนปะวะ เนียนปะวะ
ถ้าไม่เปิดตู้จริงๆนี่ฮาแล้วล่ะ
เดี๋ยวรอฟังแบบ เอาว่า killer หลง map ว่ะ บ๊ายบาย
ว่าเสร็จเอาเสร็จเอาเลยว่ะ
โอ้ น่าจะเตรียมไฟปะวะ
ไม่
ไปก่อนนะ
เออ
ไม่ใช่นี่หว่า
แมว
ตรงนี้ไม่มีโทเทม
แมว
จุกไปเลยนะ เจอจุกตรงนี้ไม่ถนัด
สัตว์เอ้ย
อุ้ยเจอกล่องว่ะ ไม่ปั่นไฟด้วยคนอะไรมัวแต่เปิดกล่อง ซารีน่ามันยัง
เกลียดความไอ้นี่มากเลยอ่ะเกลียดความต่างของปิงมากเลยอ่ะ
แก ประเด็นคือซารีน่ามันยังฮิวตัวเองไม่ได้เหรอนานแล้วนะหรือไปใช้คนอื่น
เบลฮิวมันไปแล้วรอบนึง
เพราะว่าอะไรรู้ปะ
มันไปใช้ช่วยผู้คนกับใครสักคนมั้ง เพราะเบลฮิวมันออกไปแล้วรอบนึงจำได้
เดี๋ยวเจอไปช่วยแป๊บนึงนะ หรือกล่อง เพื่อนเราก็ปั่นไฟดีกันจริงดีเนาะเจอทีมแบบปั่นไฟบางทีก็เจอแบบ
นะ <laughs> เริ่มจะรู้สึกว่าดีกันไปแล้วด้วยตอนนี้
ใช่เจอกันไปช่วยเบลเจลเอาแต้มเอื้อเฟื้อมาเจลยังไม่ได้ใช้เลยจริงๆ
<laughs>
ทำไมอ่ะทำไมมีเสียง killer แถวนี้ มันอยู่เหรอ
อยู่เหรอ
ว้าวแถวนี้เลยไม่เป็นไรแทงให้
อ๋ออยู่
ไปอย่าไปทางนั้น
ถ้ามันเอาเจลก็เรื่องนั้น
เออ เบลไปเบลไป แหวะ ตรงนี้น่าจะทอดตัวหน่อยดีกว่าวะ
แล้วมึงปั่นไฟกันทั้งคู่เลยด้วยนะ
มียกตัวเองเปล่า
ไม่มีจะไปมีได้ไง มีแต่เราทำได้เลย
ช่วยด้วย เออ ไปก่อนนะ
เสาก็อยู่ใกล้กันเหลือเกินแม่งเลย
ไม่ต้องห่วงเบลเดี๋ยวจะไปช่วย
ใจเย็นนะ
แต่ขอฮิวตัวเองก่อนนะ มาไล่เพื่อนปะ
ไม่อะ เดินวนอยู่
ไล่ไผ่
ไปตรงใครไม่รู้ที่ฮิวอยู่อะ
นะ จริงจังปะเนี่ยมีมองฮิวเหรอ
เดินไปด้านนั้นเฉยๆแต่ไม่รู้เดินไปตรงนั้นหรือเปล่า
ใจหมด โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงช่วยกูก่อนไม่ใช่มาปั่นไฟทั้งคู่
จริงจังปะเนี่ย
เฮ้ยมึงเร็วไอเออเจมมาช่วย
เจอมาแต่ killer อยู่ไหมเดี๋ยวตายอีก
เมื่อกี้มันเดินไปทางเพื่อนแล้วเหมือนจะโดนไล่หรือเปล่าน่าจะเอาไม่โดนละไม่โดนละไม่โดนละ
เชี่ย
มันไม่โดนละ
ไปไปแทงให้ไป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 ออกซ้ายออกซ้ายมีไม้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  เบลไปไหนแล้ววะ
ไปอยู่บ้านใหญ่
เราสองคนแม่งตายแล้วด้วยไปไหนแล้ววะเบล
อยู่บ้านใหญ่ตอนนี้ไม่โดนละ
โอเคหลุดนะหลุดนะ
หลุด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 
อุ้ยอย่ามายุ่ง เจอ killer อีกแล้ว
สนุกใหญ่
เอ้า killer หลงว่ะ killer หลง map
เพื่อนสองคนปั่นเสร็จจังวะ
นั่นดิจะได้เปิดประตู
อยู่หน้าประตูแล้วเนี่ย
มันไล่เพื่อนว่ะ แกเราปั่นไปปั่นเครื่องบ้านเล็กกันเจอว่าน่าจะค้างอยู่ตรงนั้น
กำลังวิ่งไปบ้านเล็กอยู่อะ
อุ๊ยแต่เพื่อนโดนอยู่บ้านเล็กว่ะ
เดินออกมาละ
เพื่อนโดนไล่อยู่บ้านเล็กนะ มันมีเครื่องหน้าบ้านเล็กอีกเครื่องหนึ่งอะ
ครับผม
ปั่นล่อแล้วกัน
แต่มันอยู่แถวบ้านเล็กอะดิ
ใช่
มี perk ใส่กดตีนฆาตกรด้วยวะ แกล้งปั่นไฟแกล้งนู่นนี่นั่น
ต้องไปปั่นที่อื่นแล้ว killer แม่งแคมป์บ้านเล็กละ เพราะมารู้เครื่องนี้ใกล้เสร็จเดี๋ยวจะดูเครื่องอื่นก่อน
มันมีที่อื่นด้วยเหรอ
หาอยู่นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตรงไหน
เดินจากบ้านเล็กมาหน่อยอะ
เซน่ากูฮิวมึงไหม
แถวที่เจอดวงแขวนอะ ถ้าฆาตกรมาก็เดี๋ยวบล็อกเครื่องแม่งเลย จะได้ทุบไม่ได้ ให้เอ็มโดนละ
หาเครื่องต่อก่อน
ทำไมเสียงมันดีเลยวะเฮีย
นั่นดี เครื่องอยู่ตรงไหนที่แกเจออะ
หน้าประตูอะ ไม่ถึงหน้าก็เฉียงประตูมาหน่อย
ประตูเยอะปะ
แถวบ้านเล็กนั่นแหละ
นี่ไงเจอโทเทมไฟแล้วถอนแบบ หัวใครมาโผล่ตรงนั้นวะบ้า 5 AM โดนแล้วว่ะ
หิวกันไหมสัตว์
เซรีน่ามัน99อยู่
ฮะหิวอะนะ
เออ99เหมือนมันจะไม่เอามั้งบอกไม่ถูก
ไม่เอาให้เสร็จปะวะ
เจอช่วยเพื่อนเองปั่นไฟเลย
มันอยู่จ้า เบลงงทำไมเสียงมันดีเลยวะ
อันนี้ไม่ทราบว่ะ
เพราะว่าโทเทมไฟเหรอก็ไม่น่าเกี่ยว จะเสร็จแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนอยู่ standby อยู่
70ละ
เดี๋ยวเรา killer ไปแป๊บนึง เขาไปตรงแกปะ
ไหนนะ
มาเพื่อน
เปิด99ไปก่อนนะ
โอเคเจอ killer ไป
ไม่ฮิวก่อนจริงเหรอเซเลน่า มึงว่าจริงเหรอ เปิดไปเปิดไป ฆาตกรอยู่นั่นปะ
ได้ยินเสียงอยู่แถวเจลแต่ว่าไปละ
โอเคฮะ
เปิดประตูห้องเช่า
เฮ้ยมันมานี่มันมานี่มันมานี่
อิโนวันปะวะ
ไม่แน่ใจอะ
ใครเขาเปิดแล้ววะน่ะประตูไหนวะ
เซเลน่าเซเลน่าเปิด โอ้ยคิมิโนวันจริงด้วยไอ้สัตว์
เชี่ยกูว่าแล้ว
ไม่เอาอย่าอุ้มไอ้เหี้ยกูไม่ได้เซเลน่าเอาทำไม
เชี่ยเอ้ย
ไอ้สัตว์แล้วกูตายแล้วไอ้เหี้ยออกไปเลยออกไปเลย
บ้าเอ้ยโทเทมอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องหาโลกออกไปเลย
ประตูอยู่นี่ปะ
ประตูอันนึงอยู่บ้านใหญ่อีกอันนึงอยู่ตรงข้ามกับบ้านเล็ก
ตรงที่เปิดแล้วอะ
ที่เปิดแล้วอยู่ตรงข้ามบ้านเล็กฮะ
แล้ว killer อยู่ไหนอะ
ไม่เฝ้าประตูก็อยู่อีกที่นึงฮะ ดูจากแนวการเล่นของมันแล้วน่าจะเฝ้าอยู่อะ โอ้อย่างน้อยกูก็แรงขึ้นว่าถึงกูจะตายก็
รอดแล้วเว้ย บ๊ายบาย โอ้โหเบลตายคนเดียว
โอ้โหโนวัน
มีโนวันจริงด้วยเจลคิด
ไอ้ ไอ้สัตว์เอ๋ย ไม่น่าคิดแท้งอีที่นั่นเลยอะ
แทงค่ะ
อีคิสลีน่า
มันเจ็บอยู่เหรอ คิดว่าแรง 15 ว่ะ
<laughs> มันเจ็บอยู่ครับ แล้วมันไอเนี่ย กระจะปาขวาน
GG
ไอ้เหี้ยเอ๋ย